เนี่ยกระชิว้าฟันเข่าด้ยอยแล้วกระชิม้าฟันเข่าเบิ้งเขาเบิ้งขาเบิ้งคอบอกว่าเจ๊ไปเปล่าไม่สอไเปล่าอันน,น,นี้กับบอแบกเจ๊ครับนี่กับเลมกเล่นไหนวนะฟันเขา่า ไปบิ้งไปเป็นขวัญบรรยายนุ่มนะบ่ะเจ้าเละกุ้ยย่งกูบันยายนุ่เป็นอันนี้เฮากูกำลังสิบปันเข่าเนาะอันนี้ก็เป็นทานเสียงเด้อทานเสียงนั่งเลียนหัวสาวเคยเนาะอารมณ์ดีสู มึงตั้งมาปันซอยนี่ดิตั้งมาปันซอยมาตนาแล้วมาปันมึงไม่ได้มือวานเหรอมาเต็มงาละมารวยมากได้แปดละมืดละเนาะเามืดล้เนาะอาก็้างขึนาแล้วแหละ้วนี่กปกสตงละ ก็ว่นุ่งเสีแขนยาวดิลืมมองนเสีแขนยาวได้พี่จะสุกขายาวแห่งแล้วแตมว่านุ่งไหมเขาบมึงวัวสีได้จากก่อนน้องก่อตตอบๆเอาเป็นหัวดิได้เขาค่ะสิบปดปนะไม่สิบแปดปนมีคาดค่นี้ว่าแล้วเป็นบันนี้มีตะเฟืองอะไรเส้าหา แก่เียต้นี้โม่ต้นี่มึงกินน้อย่งนะน้ำแดงน้ำอย่งน้ำแดงน้ำซีน่ะน้ำซอแดงซีบกน้ำบีน้ำโค้กแช่เขากล้องแม่ใช่เขากำลังหาฟันนะ เอาคุนเด้อนี่นี่ไม่โยนกำลังมสี่โยนนะพี่น้อง มีรขบกำลังอะไรอยูเวนกระพร